ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม จะเอาให้ได้ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นรอบสองขอซื้อลาเวีย ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเตรียมจะยื่นข้อเสนอครั้งที่สองในการขอซื้อโรเมโอลาเวียกองกลางตัวรับดาวรุ่งจากเซาแธมป์ตันอีกครั้งโดยคาดว่ามูลค่ารวมน่าจะอยู่ที่ราว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนนะครับหงแดงตกเป็นข่าวว่าอยากได้ลาเวียไปร่วมทัพมาสักระยะหนึ่งแล้วหลังพวกเขาต้องเสียกองกลางหลายรายออกไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองรายหลังอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็ฟาบินโยที่ตัดสินใจย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยยิ่งทำให้ลิเวอร์พูลต้องรีบเดินเครื่องในการคว้ากองกลางดาวรุ่งของนักบุญมาร่วมทีมให้ได้ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอมูลค่า สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทให้กับเซาแธมป์ตันมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ก็ถูกปฏิเสธไปอย่างรวดเร็วเนื่องจากถ้าคุณต้องการค่าตัวของกองกลางวัย สิบเก้า ปีอย่างน้อยคือ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทซึ่งล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมจะยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ซึ่งคาดว่าจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทโดยจะแบ่งเป็นเงินการันตีทันที สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทขณะที่อีก สองจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาทนั้นจะเป็นโบนัสเพิ่มเติมในอนาคตซึ่งทางลิเวอร์พูลคาดว่าเซาแธมป์ตันจะพอใจกับข้อเสนอครั้งนี้แม้ว่าก่อนหน้านี้พวกเขาจะยืนยันเสียงแข็งว่าต้องการได้ค่าตัวอย่างน้อยคือ ห้าสิบ ล้านปอนด์ก็ตามพร้อมกันนี้หงแดงยังต้องปิดดีลคว้าตัวลาเวียให้เร็วที่สุดหลังจากเมื่อเร็วๆนี้มีข่าวว่าเชลซีกำลังจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเตรียมจะปาดหน้าหงแดงเพื่อคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมแทนสำหรับลาเวียถือเป็นดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้และถูกเซาแธมป์ตันซื้อตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีก่อนที่ราคา สิบจุดห้า ล้านปอนด์แต่จากการที่ทีมตกชั้นนั้นทำให้มีความจำเป็นต้องขายนักเตะออกจากทีมและพวกเขาก็มีโอกาสได้กำไรสูงถึง ห้า เท่าหากว่าสามารถยันราคาที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จ ราคาคุ้มฟูแล่มคูเชลซีคืบหน้าหวังคว้าโอดอยเพียง สี่ ล้านปอนด์ ฟูแล่มเดินเครื่องเต็มกำลังในการคว้าตัวคอลัมฮัตสันโอดอยปีกของเชลซีมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยราคาเพียง สี่ ล้านปอนด์เท่านั้นฟูแล่มทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเจรจาความคืบหน้าในการคว้าคอลัมฮัตสันโอดอยปีกของเชลซีทีมคู่แข่งร่วมลีกเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยที่ผ่านมาโอดอยปีกของสิงห์บลูส์นั้นเพิ่งกลับมาจากยืมตัวที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแบบสดๆร้อนๆแถมเขายังเหลือสัญญากับทีมไม่ถึง สิบสอง เดือนและไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของมาริซิโอ โปเชติโน กุนซือคนใหม่ของเชลซีโดยทางสโมสรตั้งราคาไว้ที่ แปด ล้านปอนด์หากมีทีมใดสนใจดึงตัวเขาไปร่วมทัพอย่างไรก็ดีในเวลานี้ทัพเจ้าสัวน้อยถูกเชื่อมโยงกับคอลัมน์ฮัสซันโอดอยปีกของเชลซีมากที่สุดโดยสัปดาห์ก่อนสโมสรได้ยื่นข้อเสนอคว้าตัวไปแล้วหนึ่งรอบแต่โดนทางต้นสังกัดนักเตะปัดทิ้งทันทีแต่ถึงอย่างนั้นทางทีมของเจ้าสัวน้อยก็ยังไม่ยอมแพ้พวกเขาขอเข้าเจรจาอีกรอบพร้อมข้อเสนออย่างไม่เป็นทางการด้วยมูลค่า สี่ ล้านปอนด์แม้ข้อเสนอเบื้องต้นยังห่างจากจำนวนที่เชลซีต้องการแถมยังมีลาซิโอยักษ์ใหญ่จากกาโชซิลาเตลี่ก็เป็นทีมที่กำลังให้ความสนใจในดีลนี้เช่นเดียวกันแต่อย่างไรนั้นทางฟูแล่มกำลังเจรจาความคืบหน้ามั่นใจว่าสามารถปิดดีลได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ เกปาสะดุ้งเชลซีสนคว้าซานเชสมาแย่งในด่านมือหนึ่ง สื่อต่างประเทศรายงานข่าวว่าสิงห์บลูส์เชลซีสนใจจะสัญญาคว้าตัวโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูของไบรตันมาร่วมทัพมาริซิโอโปเชติโนกุนซือชาวอาร์เจนตินของเชลซีได้นักเตะใหม่มาเสริมทัพได้แก่คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนิโคลัสแจ็กสันอันเจโลกาเบรียลและดิเอโกโมเรราแต่ทว่าสโมสรยังต้องการนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นตำแหน่งที่สิงห์บลูส์ต้องการในการหาผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทัพเพื่อกดดันมือหนึ่งของทีมคนปัจจุบันอย่างเกปาอาริซาบาลากาโดยตามรายงานข่าวจากเดลิเมลระบุว่าสิงห์บลูส์กำลังมองหาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูชาวสเปนซึ่งเหลือสัญญากับไบรตันอีกสองปีซานเชสอยู่กับนกนางนวลมาแล้วสิบปีโดยเก็บคลีนชีทไปได้ยี่สิบเก้านัดจากการลงเล่นเก้าสิบเกมแต่ทว่าในช่วงหลังเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโรเบโตเดแซบี้กุนซือของไบรตันและเสียตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้กับเจสันสตีลอนาคตของโรเบิร์ตซานเชสทำท่าจะหมดเข้าไปอีกเมื่อไบรตันคว้าบาร์แฟบรุกเกนผู้รักษาประตูอนาคตไกลจากอันเดเลชมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้สำหรับการเจรจาคว้าตัวโรเบิร์ตซานเชสของทีมเชลซีอาจได้รับผลกระทบจากการที่สิงห์บลูส์ยังคงต้องเจรจาคว้าตัวโมเสสไกเซโดกับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนอยู่ซึ่งนกนางนวลก็ตั้งค่าตัวกองกลางรายนี้ไว้ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ มาจริงอัลฮิลาลยื่นขอซื้อวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้ว เลกิฟสื่อฝรั่งเศสแฉอัลฮิลาลทีมลูกหนังจากลีกซาอุดิอาระเบียติดต่อขอซื้อวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าของนาโปลีอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากที่พวกเขาพลาดได้ตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้อัลฮิลาลอยู่ระหว่างการมองหากองหน้าคนใหม่หลังจากที่โอเดียนอิกาโลหัวหอกชาวไนจีเรียย้ายออกไปหลังจากจบซีซั่นและหันไปทาบทามคว้าเอ็มบัปเป้ยอดดาวยิงชาวฝรั่งเศสของแปเช่ซึ่งประกาศขายเนื่องจากเจ้าตัวไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และตกเป็นข่าวหวังย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าอย่างไรก็ตามแม้อัลฮิลาลจะยื่นเงินเป็นสถิติโลกสามร้อยล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท โดยที่แชมป์ลีกเอิงตอบรับแล้ว แต่ตัวนักเตะไม่คิดย้ายไปขุดทอง ทั้งๆที่ได้รับข้อเสนอสัญญา หนึ่ง ปี ด้วยค่าแรงสูงถึง สองร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท ต่อจากกรณีดังกล่าวส่งผลให้อัลฮิลาลตกเป็นข่าวพร้อมเปลี่ยนเป้าหมายทันที และหันไปดึงวิกเตอร์โอซิมเฮนแทน กระทั่งล่าสุดเลกิฟก็เผยว่าทีมจากตะวันออกกลางยื่นเงินราว หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ขอซื้อสตาร์ทีมนาโปลีแล้ว แต่ถูกแชมป์เซเรียอาอิตาลีปฏิเสธ สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่านาโปลีไม่ปิดกั้นโอกาสขายโอซิมเฮน แต่ต้องการได้ค่าตัวนักเตะราว สองร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท หลังจากเห็นว่าอัลฮิลาลเสนอเงินมากกว่านี้ ในการทาบทามซื้อเอ็มบัปเป้มาแล้ว ขณะเดียวกันยังไม่ชัดเจนว่าโอซิมเฮนจะบอกปัดอัลฮิลาลเช่นเดียวกับหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสหรือไม่ เนื่องจากกองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีเคยระบุว่าต้องการค้าแข่งกับต้นสังกัดต่อไป ขณะที่ออเรลิโอเดลาเรนติส ประธานของนาโปลีก็ยืนยันว่าต้องการต่อสัญญากับศูนย์หน้าชาวแอฟริกันด้วย กองหลังคนใหม่เชลซีตกลงคว้าอักเซลดีซาซี่ เชลซีที่มหาเศรษฐีแห่งเมืองผู้ดีจ่อได้กองหลังคนใหม่มาร่วมทีมแน่นอนแล้ว หลังตกลงดึงตัวอักเซลดีซาซี่ขุนพลของทีมโมนาโกเป็นผลสำเร็จ เชลซีภายใต้การกุมบังเหียนของมาริซิโอโปเชติโนตัดสินใจมองหาแผงหลังคนใหม่ เนื่องจากเวสลีย์โฟฟาน่าบาดเจ็บ จนต้องร้างสนามไปนานแหละครับ โดยทางดิแอตเลติกเผยว่าสิงห์บลูส์ตกลงกับโมนาโกได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อการซื้อตัวดีซาซี่ ประกันหลังทีมชาติฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบห้า ปี สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าดิซาซี่อดีตกองหลังของทีมแลนส์ได้รับความสนใจจากกุนซืออาจารย์ไตของค่ายสแตมฟอร์ดบริดจ์เนื่องจากเขาสามารถเล่นเป็นแบ็คขวาได้ นอกเหนือจากตำแหน่งหลักอย่างเซนเตอร์ฮาฟ โดยพ่อค้าแข้งเฟรนช์แมนจะจรดปากกากับสโมสรแห่งกรุงลอนดอนด้วยค่าตัว สามสิบแปด ล้านปอนด์หรือ สี่สิบห้า ล้านยูโร ราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ล้านบาท ต่อจากกรณีดังกล่าวส่งผลให้ดีซาซี่จะย้ายมาหากินในพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมกับเบอร์นัวบาเดชิล อดีตกองหลังของโมนาโกที่ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของเชลซีเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ทุบสถิติสโมสรบาเยิร์นทุ่มหมดหน้าตักคว้าแฮร์รี่เคน สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมัน พร้อมทำลายสถิติสโมสรด้วยการทุ่มเงินก้อนโตดึงแฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปเสริมศักยภาพ สื่อเมืองผู้ดีรายงานข่าวว่ายานคริสเตียนดริเซน ซี อี โอ ของบาเยิร์นมิวนิกและก็เอริกเนปเป้ผู้อำนวยการเทคนิคเดินทางมาถึงลอนดอนแล้วเพื่อเจรจากับแดเนียลเลวีประธานของท็อตแนมฮอตสเปอร์ตามนัดหมายต่อการทาบทามซื้อเคนดาวยิงทีมชาติอังกฤษต่อจากประเด็นนี้สกายระบุว่าเสือใต้พร้อมทุ่มเงินก้อนโตทำลายสถิติสโมสรซื้อเคนไปร่วมทัพแม้จะรู้ดีว่าหอกไป สามสิบ ปีและสัญญากับต้นสังกัดอยู่แค่ปีเดียวและสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยก่อนหน้านี้ทีมจากลีกเมืองเบียร์สร้างสถิติสโมสรด้วยการซื้อลูคัสแอกนองเดสด้วยเม็ดเงินแพงสุด แปดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันห้าสิบหก ล้านบาทเมื่อปี สองพั พันสิบเก้า ชุดดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสมาจากแอตเลติโกมาดริดขณะเดียวกันหลังจากขายซาดิโอมาเน่กองหน้าทีมชาติเซเนกัลให้กับอัลนาเซอร์ทีมในซาอุดิอาระเบียพวกเขารับทรัพย์เข้ากระเป๋าสามสิบล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ล้านบาทบาเยิร์นก็พร้อมนำเงินก้อนดังกล่าวเพิ่มข้อเสนอในการดึงตัวเคนไปร่วมทัพในราคาที่เชื่อกันว่ากระเดทองจะพอใจและยินดีขายดาวยิงตัวกลั่นในท้ายที่สุดนอกจากนี้เสือใต้พร้อมประเคนค่าเหนื่อยอย่างงามให้กับเคนได้เช่นกันหลังจากการย้ายทีมของซาดิโอมาเน่ซึ่งได้ค่าแรงจากสโมสรสัปดาห์ละ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือราว สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาทโดยเงินจำนวนนี้จะถูกเปลี่ยนเข้ากระเป๋าศูนย์หน้าชาวเมืองผู้ดีตามระเบียบ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ